มา คราวนี้เราจะมาลอง Demo Resident Evil สาม Remake เป็นครั้งแรกนะ ที่เปิดให้โหลดกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า นี้ คือก่อนเล่น Demo เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการเล่นเกมของ YouTube ช่องอื่นมากๆ <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการสปอยและได้รับความมันอย่างเต็มรูป แบบ
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
อันนี้มันมาเริ่มในฉากรถไฟใต้ดินที่เราเห็นในตัวอย่างอะเนาะ
Carlos,
ตัวอย่างที่เขาประกาศ
you didn't even think to ask fine young lady her name?
มา อันนี้ก็จะมีจิล คาร์ลอ ส
She is an elite operative of
แล้วก็มิคาเอ ล
R P D, Special Tactics and Rescue Service.
เหมือนกับมิคาเอลจะรู้จักจิลอยู่ก่อนแล้วด้วย
Her name is something Valentine.
เนี่ยคุ้นๆว่าชื่ออะไรเกี่ยวกับวาเลนไทน์เนี่ยแหละ
It's Jill.
จิลนั่นเอง
Nice to meet you, Jill.
ก็เป็นช่วงที่ทำความ รู้จักเนาะ
I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor.
เราไม่ใช่แบบนักแคส เกมอะไรอย่างนี้นะ
My team was sent here to rescue civilians.
เออ เราจะแบบเหมือนกับมาเล่นไปเป็นเพื่อนเลย เล่นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า
Right. How's that going for you?
จิลน่ารักมาก
The city is completely cut off, isolated.
ถือว่า ทำได้ดี
Most of the hundred thousand civilians will wind up dead.
ทำหน้ากับ รูปร่างจิลออกมาได้ ดี
Uh, correction, undead.
ตัวเขอะมากอะ
My platoon has suffered serious losses.
แสดงว่าก่อนที่จะมาถึงรถไฟเนี่ย มันจะต้อง
Just keeping them alive is more than I can manage.
บู๊มาพอสมควรแล้ว
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can.
มิเคเอลมันกำลังบอกว่า ทีมมันเนี่ย
If we can get this subway train moving,
สามารถเข้ามาช่วยพลเรือนได้ ได้รับภารกิจมาให้ช่วยพลเรือนเนี่ย
we can evacuate some survivors.
อันนี้คือพลเรือนที่ช่วยมานะ
But we need help. My men cannot do this alone.
ซึ่งมันต้องการคนช่วยเหลือฮะ ทหารของมันเนี่ยทำเองกันไม่ได้
All right.
เลยต้องขอให้จิลช่วย
I'm in.
ซึ่งจิลก็ตกลง
But I am on their side,
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่
not yours.
Hey,
ข้างเดียวกันนะ
it's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
ชอบคาร์ลอสเวอร์ชันนี้มาก แม่งดูแบบ ดูเถื่อนดิ
All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact.
เอานี่ไปครับเพื่อจะ ติดต่อกัน
I know what a radio is.
ฉันรู้ว่าวิทยุมันมีไว้ทำอะไร
Okay, first things first.
เอาละเรามาเริ่มเล่น กันละ
We need to get you geared up. Head up to street level.
โอเค
You'll find supplies there.
การยิงอะไรอย่างนี้ยังเหมือนภาคสอง อยู่เนาะ
All right.
อันนี้คือโบกี้ที่มีที่ ยู บี ซี เอส เนี่ยมันช่วยคนเอาไว้ อยู่
Shit, Captain. They really took a chunk out of you.
อันนี้ก็ปฐมพยาบาลกันนะ
Nothing that I would miss.
โอเค เราก็จะต้อง โอ้โห นี่มีโปสเตอร์ จิลมีโปสเตอร์ตัวเองอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห ดูสวดทรงสุดยอด เรา pre-order เกาะอกสีฟ้าไปแล้วด้วย <laughs> รับรองว่าถ้าเล่น Day one เนี่ย เปลี่ยน costume แน่นอน <laughs> อ๋อ วิ่งยังใช้เหมือนเดิมนะ กด แอล สาม วิ่ง อืม โอเค อ้าว เข้าประตูไม่ได้เหรอ แสดงว่าไม่ใช่ทางนี้สิ movement โอเคนะ เดินลงบันไดถือปืนขึ้นอะไรอย่างนี้ พอลงเสร็จก็เอาปืนลง อืม มีคนเหล็กด้วย โอ้ แต่นี่เป็นสเกล <laughs> ไม่ใช่ Terminator นะ โอเค เริ่มเล่นครั้งแรกกูก็งงละ ว่าไปทางไหน อ๋อ ไปทางนี้ โอเค มีอะไรเนี่ย ยู บี ซี เอส Ammo อืม เป็นการบอก เป็นการบอกการผสมดินปืนเนาะ อ๋อ คล้ายๆภาคสอง แต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าปืน shotgun เนี่ย ใช้แค่ gunpowder บวก high grade high grade อ่ะ ก็น่าจะเหมือนกัน โอ้โห หน้าต่าง หน้าต่าง Inventory ใหญ่มาก <laughs> หน้าต่าง Inventory ชอบอันเก่ามากกว่านะ ที่มันจะเล็กๆอ่ะ แสดงว่าอาจจะมีคนไปบอกว่า เอ้ย อันเก่ามันเล็กไป อุ้ย เหี้ยตกใจ <laughs> อ๋อ โห มึงเพิ่งมาบอกว่าวิ่งกด แอล สาม <laughs> เด้งขึ้นมาแบบ <laughs> คือรู้แล้วควรจะบอกตั้งแต่แรกแล้วป่ะ มีร้านขายของ แท็บลอยฟอนต์เพจ เราจะไม่แปลทุกอันนะ เราจะแบบ เราจะเล่นแบบ เราจะไม่ได้แคสเกมนะ เรามาเล่นไปพร้อมๆกัน
Jill? It's me again.
คาร์ลอสโทร มาฮะ
You topside yet?
ถามว่าเราขึ้นไปถึงข้างบน
Working on it.
หรือยัง
So what's the plan?
The old tank's got me clearing the tracks.
จิลก็ถาม ว่าแผนคืออะไร
You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
ก็คือต้องทำให้
Let's start by restoring power.
ต้อง
I'll navigate you to the substation once you hit the main
restore power ฮะ ทำให้ไฟฟ้ามันกลับมาเพื่อให้รถไฟมันวิ่งได้นั่นเองฮะ
Copy that. Let's do this fast.
เบสิกมากตาม original ดินปืน ดินปืน อ๋อ เนี่ย พอเราเก็บครั้งหนึ่งแล้ว พอกดเก็บอีกมันจะไม่เข้าหน้าต่าง ไอ้นี่กล่องแบบภาคเจ็ดเลยอะ เรา เรามีมีดอะ เราจะใช้มีดยังไงอะ อ๋อ มันอยู่ด้านล่าง โอเค นะ เรา โอ้โห นี่แบบภาคเจ็ดเลย กดสี่เหลี่ยมคอมไบได้เลยฮะ ไอ้แบบภาคสองรีเมค โอเค นี่อะไร อ๋อ เข็มนาฬิกา อยู่ในภาค original ก็มี ยุบ มีของสมบัติซึ่งไม่มีหาอะไรเลย <laughs> ปิดไป ยู บี ซี เอ็น Herb การผสม Herb สมุนไพรนั่นเอง เรารู้หมดแล้ว เราจะไม่อ่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค เราน่าจะออกแล้วล่ะ อืม อันนี้เป็นเหมือนในตัวอย่างเลยนะอ๋อเอาฉากมาตัวอย่างให้เราเล่นนั่นเอง จะได้แบบไม่เปิดเผยในเรื่องอะไรมาก
More survivors. Gotta get that train moving.
เจอซอมบี้ตัวแรกฮะ draw กับไฟ นี่กูยิงก่อน เปิดก่อนได้เปรียบไอ้สัตว์ แม่งไม่ล้ม เออโห ภาคนี้เป็นปืนก๊อกสิบเก้านะ ซึ่ง ซึ่งก็งงว่าทำไมหน่วยสตาร์ถึงไม่ใช้แบบซามูไรเอทอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นศพ เฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่ตาย โอ้โหยัดแค่หัวแตก ก๊อกสิบเก้าแรงอย่างนี้เลยเหรอ เราเข้าได้ไหมนะครับวิ่งมา นี่คือตัวอย่างที่เราได้ดูไป มันจะมีตัวตรงนี้อยู่ เฮ้ย อืม อืม headshot ล้วนๆ อื้อหือ หัวไม่มีพลาด บอกเลย บอกเลย ยาวไปครับ ผมชอบฉากเมืองแรคคูนซิตี้มาก คือ Quick Step คือกูตกใจเสียง เสียงสอนเล่นนี่แหละ มีปืนฉีดน้ำ เข้าไม่ได้อะ โอ้เป็นล็อกที่แบบต้องใช้กุญแจอย่างเดียวเลย อันนี้ล่ะ เห็นเขาบอกว่าสำรวจสิ่งต่างๆได้ มีโซ่ต้องเอาไว้นั่น ครีม ครีมตัดแน่นอน ไอ้หวังว่าคงไม่ออกมานะนะครับ คัดซีนตัดเข้า มา
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
See a big transmission tower?
ถาม ทางคอลอสครับว่าไปถึงไหน
That's the substation.
ไปทางไหน
You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
คาร์ลอสบอกให้เรา อ้อมไปไปทาง
You mean the alley that's on fire?
Maybe.
โรงงานไฟฟ้า
Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
คาร์ลอสบอกให้ดับไฟไปซะ จิลก็ fuck you ไปนะ ดีไม่ fuck me อืม แล้วเราจะไปทางไหนได้
Gotta put this out.
ไอ้นี่เป็นไฟเหมือนในภาค original โห แค่นี้ก็แม่งก็เต็มละ ต้องหาอะไรมาดับไฟ จะไปทางไหนล่ะ อ่า ไอ้ซอมบี้พังเข้ามา คืออยากลอง quick step มากเลย <laughs> แต่แม่งเยอะอะลูก เนี่ย quick กูยิงถัง ตามตัวอย่างครับผม ก๊อปมาล้วนๆ อันนั้นเราเข้าไม่ได้ใช่ไหม โอเค นี่เป็นร้านที่เราจะต้องเอาครีมมาตัด งั้นเราก็เข้าทางที่ซอมบี้มันพังเข้ามา อือหือ พนักงานต้อนรับเพียบ หนึ่งหัว พลาดด้วย นะ อยากลองไอ้นี่มากเลย Quick Step <laughs> กูควรลองแล้วโดดกัดจังเลย เฮ้ย โอ้โห นั่นไง เออ โอ้ย มันสโลว์ให้ได้เว้ย แต่แม่งยิงแล้วแม่งไม่ล้มเนี่ยดิ โอ้โห กูโดนนั่นไง <laughs> เหมือนมันต้องกดให้แบบ กดให้พอดีอ่ะ โอ้โห เยอะเกิน ไปดีกว่า อืม ร้านอาหารเหรอ เก็บปืนก่อน สำรวจรอบๆ โห เต็ม ต้องผสมแล้วล่ะ อันนี้ทางที่เราเข้ามา โอเค ไปด้านนี้ อ่า ห้องเซฟ ห้องเซฟ อ่า เจอแล้ว โอ้โห ไม่มีที่ เดี๋ยวกัน เอาอันนี้ผสมกับนี้ โห ยังเยอะอยู่เลยอะ เก็บนี้ไว้ก่อนดีกว่า นี่เล่นครั้งแรกมึงต้องให้กูจัดการ Inventory ขนาดนี้เลยเหรอ เราไม่น่าจะกากพอที่จะ โดนกัด เราต้องไปเอา โอเค เคลียร์ ผมสไตล์หลบหลีกอยู่แล้ว นี่ เราไม่ได้สายบู๊ฮะ มันน่าจะมีให้บู๊เยอะกว่านี้นะ แป๊บนึง ทางไหนวะ ทางนี้ นี่ กูเกือบลืม อืม เข้ามา โอ้โห มืดมาก มึงไม่ให้กูเก็บอะไรเนี่ย นี่ไง ถ้าไปผสมกันนี้จะได้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นลูกซอง โอเค แสดงว่าต้องมีลูกซองให้เก็บ อืม สเปรย์ สวยสวย แสดงว่าต้องมีลูกซองให้เก็บสิครับงานนี้ แป๊บหนึ่งนะ กี่เราแล้วไปไงต่อวะ เราเข้าไปด้านนั้นแล้ว โห frame rate frame rate มีตกนิดนึง ไอ้นี่น่าจะนี่ไงทางนี้ โอเค มีสองทางให้เลือก ขวาร้ายซ้ายดี กูไปซ้ายก่อนเลยว่ะ โอ้โห มีตู้เซฟ แต่ไม่มี ไม่มีโค้ด The new safe just protect ไม่มีใครรู้โค้ดได้ ความลับอยู่ระหว่างฉันและอควาครัวโรงพยาบาลเหรอ แสดงว่าโค้ดต้องอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยเหรอ ไอ้นี่แก โอ้กระสุนเยอะแล้ว มา เดี๋ยวกูจะยิงแล้ว กระสุนอยู่ที่ เอ้ย เฮ้ย แหม ไม่ได้รับเชิญ เฮ้ย อื้อหือ คือมันมีลุกขึ้นไหมเนี่ย อ๋อ นี่วนมาด้านนี้นี่ ต้องออก เฮ้ย แต่เรายัง เรายังไม่ได้ไปด้านขวานั่นเลยนะ ไอ้ ไอ้บันไดด้านขวา โห นี่แม่งเหมือนไปอีกที่หนึ่งแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนขอ ขอไปด้านขวานั้นก่อนแล้วกัน ไอ้นี่ไม่ลุกใช่ไหม เออ ไม่ทันขาดคำเลย มึงก็ลุกขึ้นมา อืม โอ้โห จับไป เสียงปืนพกภาคนี้ถือว่าโอเคเลย ก๊อกสิบเก้านี่แบบหนักแน่นดี ไม่เหมือนแบบภาคสองที่แม่งเสียงปืนทุกปืน เสียงปืนพกทุกปืนนี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตลอด โอเค เราจะขึ้นมา เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนใครกำลังกิน นี่ โอเค ของเต็มแล้วครับ มืดอยู่นะเนี่ย เพื่อความเพื่อความปลอดภัย นี่เมียล่ะ อืม โอ้โห เฮ้ยมีนี่อยู่ เอากูไปโดนอะไรมาวะ โอ้ยเหี้ยโดนระเบิด <laughs> โอ้ยเหมือนเหมือนจะตาย โอ้ได้ใช้เลย <laughs> โอ้มันมันไม่เหมือนภาคสองที่แบบแม่งไม่ว่ากูจะปาระเบิดใกล้ไกลแค่ไหนมันก็จะไม่มีทางโดนตัวเองเว้ย เออเมื่อกี้เราลงด้านนี้ได้ แล้วเราลงแล้วเรามาที่ไหนอะอ๋อมาที่นี่ มาตรงจุดเริ่มนี้โอเค เหมือนมันโค้งให้ถึงกันได้โอเคเมื่อกี้เราเราจะไปทางนั้นแหละ เราจะไปทางหลักของเราที่เราเดินไปเมื่อกี้มันทางเดียวกันปะวะคือดูเมืองแม่งเหมือนเหมือนกันหมดอะ เหมือนเดินวนอะ ไม่ลุกขึ้นมาใช่ไหมซอมบี้ที่อยู่ตรงนี้ โอเค เอากดเอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีอะไรไหม กล่องพยาบาล มีตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น แฮปปี้โอ้ยเชี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย มึงทำให้กูดูแย่ไอ้ห่ากูโดนกัดหลายรอบมากไอ้อ้วน มึงนอนอยู่ก็ไม่บอก อืม เล็กๆน้อยๆก็กูก็ตกใจได้นะ อ่าได้ลูกซองกูมีกระสุนลูกซองเต็มแต่กูไม่มีปืนเว้ย อ่ะเอ้ยอาควาครัวนี่ไง เก้าหนึ่งแปดโอ้โห จัดไป มันต้องมีอะไรที่ดีๆแน่นอน ขอย้อนกลับหน่อยนะ สไตล์ Resident สไตล์ Resident แม่งต้องแบบวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยแหละ มา เก้า เอาเหี้ยเลย เก้า หนึ่ง แปดนะ <laughs> อะไรวะ อะไรวะ มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย Red Dot เหรอ ไว้ต่อกับก๊อกไปเลย โอ้โห ก็นึกว่าจะมีอะไรพิเศษ โอเค เมื่อกี้เรา เราสำรวจตรงนี้ไปแล้วนี่นะ เราก็ต้องไปด้านนี้ เฮ้ย อืม กระสุนกูเยอะ กระสุนกูเยอะ อืม หัวแตก โอ้โห มี red dot แล้วทำให้ดีขึ้น จริงไหม ไม่รู้ เหมือนได้ยินเสียง เฮ้ย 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 อ่า มานี่ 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 กูไม่พลาดแล้วรอบเนี้ย ยิงเรียกแขก ช่างแม่งแล้ว ยิงเลย ถึงไหม เอ้ย ระยะไกลเหมือนกันนะ อ้าว นี่ทางเดิมนี่ อ่ะ มีถังน้ำมัน อ้าว อ้าว come on come on เฮ้ย มันกด quick step ต้องเป๊ะจริงๆเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมัน อืม เมื่อกี้กูไม่เห็นถังน้ำมันแล้ว นั่นไง เออ อ้าว จับท้องแล้วครับ จิลวาเลนไทน์ โหระเบิด กูเพิ่งได้ระเบิด โอ้โห ลูกซองอีกแล้ว คือ คือปืนอยู่ไหนวะ ไอเนี่ย มันต้องเป๊ะจริงๆนะ โอเค เราจะไปทางที่เรายังไม่ได้สำรวจนะครับ อืม เอ๊ะว่ามี red dot แล้วเล็งง่ายขึ้น อืม มี red dot แล้วกูแม่น กูบอกเลย
This must be the subway company's offices.
อืม อันนี้เป็นออฟฟิศที่เป็นพวก
Huh. Nothing.
control subway พวกนี้นะ station อ๋อ อ่า สำรวจแล้ว ไม่มีอะไร แล้วมึงให้กูเข้ามาเพื่อ เฮ้ย โอ้ยแค่ กูจะตายเพราะซอมบี้เนี่ยแหละไอ้ห่า อืม นี่อะไร อ้าว ได้ละ อือหือ เออ กูใช้เลยแล้วกัน มีตู้เปิดซิมีอะไรออกมาไหม ระเบิด อืมไม่มีแกกูอยากได้ลังอ้าว ปืน โอ้โหแล้วกูก็ไม่มีที่เก็บสงสัยต้องทิ้งสมุนไพรสีแดง เอ้ยอันนี้มันทิ้งได้ปะ เมื่อมีถังขยะขึ้นแสดงว่าไม่ได้ใช้แล้วโอเคโหเหมือนจะรู้ว่า อ่ะ ว่ากูมีลูกซองแล้ว แป๊บนึงระเบิดเราไว้ช่องซ้ายโอเคอุ้ยนะกูขอประเดิม อืมขอประเดิมหน่อย โอ้โห เฮ้ยหัวไม่แตกอ่ะไม่เหมือนภาคสอง คือภาคสองมันจะหัวแตกเลย ไม่สะใจเลย ขอลองอีกตัวได้ไหม มีไหม ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น ที่ทำไมหัวไม่แตกอ่ะโอ้โหไม่ได้นะ โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ กูไปโดนหาอะไรวะ กูยิงอะไรวะ เฮ้ยหัวแตกหัวแตกโอเคโอเคอยู่เมื่อกี้เราอาจจะแบบ โอเค อ้าว โอเคได้มีสมุนไพรเพิ่ม อืม กูยิงทุกตัวที่ขวางหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ dash step โอ้ย <laughs> โชว์ dash step <laughs> ซอมบี้บอกกูขอบคุณมากที่ไม่กูเก็บอืมอืม โอเคต้องฝึกอีกเยอะอย่างเงี้ย เราต้องไปทางที่เอาสายฉีดดับเพลิงไป เพราะงั้นเราทะเลาะเอ้ยทะลุ <laughs> ทะเลาะ ลงอาหารนี้ได้เลยแล้วกัน เอาออกไม่ได้ คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้เรายังเข้ามาได้อยู่เลย โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงให้กูเจอเนเมซิสเลยเหรอ โอเค เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยยิงยิงยิง เฮ้ยหลบอือหือ เฮ้ย ปาระเบิดไอ้สัตว์กูปาระเบิด อืม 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 อ้าวนิ่งไปดิ เฮ้ยแม่งนิ่งเลยไอ้สัตว์เย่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  กูไปก่อนกูไปก่อนกูไปก่อน มึงอย่ามาขวางไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยมันมี อีอะไรวะ อืมหมดเรื่อง โง่ยิงปืนไปได้ตั้งนาน แป๊บนึงแป๊บนึงกูลนกูลน ดับเพลิงดับเพลิง ดับเพลิงอยู่ไหนวะ โอ้ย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  อีหลบไปก่อน อู้สตาร์สตาร์ นี่กูมาทางไหนอุ้ยเฮียอุ้ยเฮียตรงนี้มันซอมบี้ ตรงนี้มันซอมบี้ผิดอันผิดอันโอ้ไม่โดดมาจากข้างหน้าโอ้ยหลบทันโอ้ แป๊บมึงให้กูหายใจหน่อย ไหน อืมยิงยิงให้ลมง่ายดีเว้ย ให้ลมง่ายดีอ่ะอืม ไอ้เหี้ยลูกหมดอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมน เหี้ย มึงเป็นสไปเดอร์แมน แล้วกูไปทางไหนอะทางนี้เหรอแป๊บนึงคือลนอะ ลนจนกูแบบ ลืมอะ เฮ้ยแม่งโหนอย่างนั้น มึงมีโดดดักหน้ากับมึงโหนอย่างนั้นได้ โอ้ยเหี้ย อะไรวะ เหี้ยไอ้เหี้ยหลบทัน ไอ้เหี้ยโดนโอ้ย เหี้ยโดน อืม อืม อืมโอ้ยเหี้ยมีกรีด เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดดอีกแล้ว โอ้ กู ไอ้เหี้ยอะไรวะ แล้วกูก็ลืมมึงโดดมาอย่างนี้อ่ากูเจอแล้ว มึงเล่นโดดมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหแม่งโคตรมันคือมึงจะมายังไงก็ได้อย่างเงี้ยนะแล้วมึงก็ไป
There.
โอเค หวังว่ากูคงไม่เจอมึงเหี้ย cutscene โอ้โหสตาร์ อ้าว โอ้โหจบซะแล้ว